สินค้าที่มีให้เลือกกว่า 10,000 รายการ ครอบคลุมทุกหมวดหมู่ที่คุณต้องการ ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าเกษตรกรรม นวัตกรรมใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ผลิตภัณฑ์ความสวยความงาม ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ รวมถึงประกัน ไม่ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ที่นี่จอยแอนคอยตอบสนองทุกความต้องการของคุณค่ะ โอกาสในการสร้างรายได้และอาชีพที่มั่นคงรอคุณอยู่ เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อนะคะ มาเป็นครอบครัวจอยแอนคอยกับเราสิคะ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา JNC สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ JNC ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
สวัสดีค่ะพบกับต้อสถานีการจนมณีเสถียรนะคะ ในช่วงของรวยเลือกได้เป็นประจำทุกวันแบบนี้นะคะ ช่วงเวลาเย็นๆค่ะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์ในเครือของบริษัท Joy & Coin Corporation ซึ่งมีอยู่มากมาย ครอบคลุมทุกหมวดหมู่จริงๆนะคะ เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อค่ะมาซื้อกับ Joy & Coin นะคะก็จะแปลทุกรายจ่ายของคุณให้เป็นรายรับได้ง่าย ๆที่นี่นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ในวันนี้ต้องเป็นสินค้าที่น่าสนใจแล้วจริง ๆ แล้วเนี่ยน่าจะจำเป็นแล้วก็ควรจะมีติดบ้านเอาไว้ทุกบ้านจริง ๆ เพราะว่าเรียกว่าเป็นสเปรย์ที่ช่วยฆ่าเชื้อได้แบบหลายอย่างจริงๆนะคะสำหรับสเปรย์ฆ่าเชื้อเบอร์ตันค่ะ และแน่นอนนะคะ วันนี้ใครที่อยากจะได้ผลิตภัณฑ์เดี๋ยวช่วงท้ายรายการ เราจะมีมาแจกกันด้วยค่ะ ที่หมายเลข 0868835858 นะคะ อย่าลืมนะคะ 0868835858 ช่วงท้ายรายการค่ะ แต่ว่าตอนนี้เรามารู้จักกับผลิตภัณฑ์กันก่อนเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้ต้ออยู่กับเจ้าของผลิตภัณฑ์แล้วด้วยค่ะ คุณภัทราลักษณ์ดวงจินดาค่ะ สวัสดีค่ะพี่พัฒ
สวัสดีค่ะ
ค่ะโอ้โห วันนี้มาสวยเลยเต็มยศเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราในวันนี้บอกคุณผู้ชมไปแล้วว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยควรจะมีติดบ้าน เอาไว้ทุกบ้านเลยจำเป็นมากๆนะคะสำหรับสเปรย์ฆ่าเชื้อเบอร์ตัน
อ่าค่ะ ค่ะ
งั้นต้องถามพี่พัฒก่อน เป็นยังไงมายังไงถึงมาทำผลิตภัณฑ์ของสเปรย์ฆ่าเชื้อเบอร์ตันนี้ได้ค่ะ
ค่ะคือเดิมอะนะคะเราเป็นโรงงานที่ผลิตกระป๋องนะคะเราก็มาทำงานวิจัยในเรื่องของพวกแร่นะคะแร่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นแร่ทองคำแร่เงินนะคะ
ค่ะ
และทีนี้เราก็มาค้นพบว่าในแร่เงินนะคะในต่างประเทศเนี่ยเขาเอามาใช้ในเรื่องของการฆ่าเชื้อ ทีนี้เราก็เลยมาทำบ้างนะคะ
ค่ะ
มันจะมีได้ทั้งแร่ทองคำแล้วก็แร่เงินในสมัยที่ อียิปต์โบราณนะคะ ก่อนที่เขาจะฝังศพนะคะที่สุสานเนี่ยเขาจะใช้ชุบทองคำเพื่อที่จะให้ฆ่าเชื้อที่ศพนะคะเพราะฉะนั้นก็จะไม่เปื่อยไม่เน่า
อืม ที่เราเห็นว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่เปื่อยไม่เน่าเลยอ๋อคือเขาชุบทองคำ
อ่า ใช่ค่ะนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ใน ต่างประเทศหรือในปัจจุบันเนี่ยนะคะเราก็จะใช้ในเรื่องของแร่เงินเพราะมันสามารถฆ่าเชื้อได้เหมือนกัน นะคะแล้วเราก็มาทำเป็นในเรื่องของ
อืมค่ะ
silver nano นะคะ
ค่ะ
ทีนี้เราก็มาทำให้เป็นโมเลกุลเล็กเพราะว่าหน้าสัมผัสของโมเลกุลเนี่ยสามารถฆ่าเชื้อได้มากกว่า การเป็นแร่เงินปกตินะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะทำให้เป็นโมเลกุลเล็กพอโมเลกุลเล็กเนี่ยมันจะฆ่าเชื้อได้100% มากกว่า
อืม ค่ะ ค่ะก็คือมีการศึกษา มีการพัฒนาต่อเนื่อง
ค่ะ
ออกมาเรื่อยๆ แล้วก็ออกมาเป็นสูตรของทางเบอร์ตันสเปรย์ฆ่าเชื้อเนี่ยแหละซึ่งทำมาจากแร่เงิน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะงั้นต้องให้พี่พัฒน์ช่วยอธิบายต่อสักนิดนึงละกันเกี่ยวกับแร่เงินนะคะคุณสมบัติของแร่เงินวิธีการทำงานทำไมมันถึงไปฆ่าเชื้อได้แล้วไอ้แร่เงินที่พี่พัฒน์พูดถึงเนี่ยมันเหมือนกับเงินธรรมดาทั่วไปที่เราใส่อยู่หรือเปล่าคะ
ค่ะ แร่เงินนะคะก็เหมือนแร่เงินที่เราใส่ทั่วๆไปนะคะแต่ทีนี้เราเอามาทำการหลอมละลายพอหลอมละลายเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ ทำให้มันเป็นนาโนก็คือโมเลกุลเล็กนะคะทีนี้พอมาสกัดเป็นโมเลกุลเล็กแล้วเนี่ยนะคะเราทำงานโดยการใส่การเรียกว่าใส่ประจุไฟฟ้าลงไปพอใส่ประจุไฟฟ้าลงไปเนี่ยหน้าสัมผัสของแร่เงินที่เป็น
อืม
นาโนแล้วเนี่ยนะคะมันจะมีหน้าสัมผัสการฆ่าได้มากกว่าเพราะฉะนั้นในการฆ่าเชื้อในถ้าแร่เงินทั่วๆไปเนี่ยไม่สามารถที่จะฆ่าเชื้อ ได้นะคะต้องเป็นนาโนแล้วก็ใส่ประจุไฟฟ้าลงไปถึงจะฆ่าเชื้อได้
เพราะฉะนั้นคุณใส่เงินอยู่คุณถือเงินแบบเป็นเงินข้อมือหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ
คือไม่ได้มีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อแบบนั้นคือต้องมาผ่านกระบวนการ
ใช่ใช่ ใช่
ทำให้เป็นนาโนทำให้เป็นเล็กลงมีการใส่ประจุอะไรลงไปถึงจะทำงานในการฆ่าเชื้อ
ค่ะ อ่า ใช่ ค่ะ
ทีนี้วิธีการทำงานของมันเป็นยังไงบ้างมันฆ่าเชื้อได้อย่างแบบไหนบ้างขนาดไหนคะ
ค่ะก็คือในการฆ่าเชื้อนะคะสามารถที่จะฆ่าเชื้อต่อเนื่องนะคะเพราะมันมีประจุไฟฟ้าประจุไฟฟ้านี้สามารถที่จะฆ่าเชื้อได้ทุกเชื้อนะคะ
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคประเภทไหนสามารถฆ่าได้หมดเลยนะคะอันนี้มันจะมีงานวิจัยนะคะจากมหาลัยหลายๆมหาลัยไม่ว่าจะเป็นในสหรัฐอเมริกาในประเทศญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ในประเทศไทยเองนะคะมหาลัยเราก็เก่งเหมือนกันในเรื่องของการทำ
อืม
silver nano นะคะแต่ทีนี้มันจะเอามาทำในหลายๆหลายๆรูปแบบนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของสีทาบ้านนะคะ
ค่ะ
มีส่วนประกอบในสีทาบ้านนะคะ
อ๋อ คือใส่ลงไปด้วย
ในอนาคตอาจจะมีในเรื่องของแอร์บ้านนะคะอาจจะเป็นการเคลือบไปที่แผงคอยอะค่ะแล้วก็สามารถที่จะฆ่าเชื้อได้
ค่ะ จะได้บอกออกมาเป็นอากาศที่ดีไม่มีเชื้อโรคอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่า ใช่ ในอนาคตน่าจะมีนะคะ
ค่ะ
แต่ทีนี้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเราทำมาในรูปของสเปรย์แล้วก็เป็นกระป๋องนะคะสามารถที่จะสะดวกใช้นะคะแล้วก็ใช้ใน
อืม
ผลิตภัณฑ์หรืออุปกรณ์อะไรต่างๆได้ทุกประเภทเลย
อืม
นะคะ
ค่ะก็เลยออกมาเป็นสเปรย์เพราะนี้พอสเปรย์ปุ๊บเราก็ไปใช้จับฆ่าเชื้อโรคในส่วนต่างๆได้ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือบางคนอาจจะสงสัยว่าพอพูดถึงคำว่าเชื้อโรคฆ่าเชื้อโรคแล้วเนี่ยมันดูแบบโอ้โหสกปรกน่ากลัวมีหลายชนิดมากเลยแบบนี้ถ้ามันเป็นสเปรย์ฆ่าเชื้อโรคเนี่ยมันอันตรายไหมมันจะเหมือนสเปรย์แบบสมมุติว่าเป็น ฆ่าแมลงสาบฆ่าหนูอย่างเงี้ยคน
อ่า
สูดหายใจเข้าไปก็กลัวอันตรายอันนี้มันเหมือนกันไหมคะ
ค่ะ ในเรื่องของตัว Silver Nano นะคะ เราใส่เงินเนี่ยนะคะเราก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของที่ว่ามันจะเป็นอันตรายกับเราหรือดูดซับสารพิษอะไรต่างๆเข้าไปในร่างกายนะคะบางคนในปัจจุบันนี้บางคนกินแร่ทองคำด้วยซ้ำไปนะคะแร่เงินนี่จริงๆแล้วก็คือกินได้เหมือนกัน
อืม อ๋อเหรอคะค่ะ
นะคะ เราก็ตรวจค้นพบว่าคนที่กินแร่เงินเนี่ยแล้วสามารถอยู่รอดนะคะอยู่รอดยันอายุ90ก็ไม่เห็นจะแบบว่าไปเป็นมะเร็งหรือว่ามีสารตกค้างในร่างกายที่ทำให้เป็นโลหะหนักนะคะก็สามารถที่จะ
อืม
กินได้ นะคะแต่ทีนี้มันต้องกินในรูปแบบของที่เขาทำมาในรูปของการกิน
อืมค่ะ คือทำมาให้กินนะคะไม่ใช่ไปเอาเงินสร้อยมากินมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ
นะคะ อ่า ไม่ได้เหมือนกันใช่มันต้องเป็นนาโนอะค่ะถึงจะกินได้แต่ทีนี้ถ้าแร่ทองคำเนี่ยแร่ทองคำเนี่ยอย่างทองคำเปลวอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมาทำ
ค่ะ อืม
ขนมจ่ามงกุฎนะคะจ่ามงกุฎหรือว่า
เอาใส่ลงไปค่ะ
ใส่ในอาหารบางอย่างที่เป็นทองคำแล้วกินเข้าไปเพื่อบำรุงสุขภาพสามารถที่จะฆ่าเชื้อในร่างกายได้สร้างเซลล์ต่างๆในร่างกายสามารถรักษาอาการป่วยอะไรต่างๆได้
อืม ค่ะ
แต่ทีนี้ถ้าเราเอาทองคำมาขายมันก็จะคงแพงนะคะ
คงโอ้โห
เราก็ใช้แค่แลกเงินก็พออืม
<laughs> ค่ะ ก็เลยใช้แลกเงินนี่แหละมาพัฒนาแล้วก็เอามาใช้เพราะฉะนั้นร่างกายคนเราสัมผัสโดนก็ไม่เป็นอะไร
ใช่ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นมีความปลอดภัย
ไม่เป็นอันตราย ค่ะมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงก็ต้องบอกเลยว่าแตกต่างจากสเปรย์ที่เอาไปแบบฆ่าเชื้อโรคหรือที่เอาไปใช้ตามห้องน้ำหรือเป็นสเปรย์ทำความสะอาดแบบนั้นคนละอย่างกันค่ะ
ค่ะ คือ ใช่ค่ะ พวกนั้นนั่นจะมีในเรื่องของตัวแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็มีกลิ่นของความหอมเป็นน้ำหอมในเรื่องของการดับกลิ่น
อืม ค่ะ
แต่ของเราไม่ใช่ของเรามันเป็นการฆ่าเชื้อ
อืม
โดยตรงแล้วก็100%
ค่ะ
เพราะว่าตัว Silver Nano เนี่ยมันสามารถฆ่าเชื้อได้100%ทุกเชื้อโรค อืม
อืมทุกเชื้อโรคเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะซึ่งต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะเชื้อโรคเนี่ยมีอยู่ทุกที่จริงๆนะคะไม่ใช่แค่ออกมานอกบ้านเรามาเจออยู่ในบ้านนั่งอยู่ในห้องรับแขกก็มีโอกาสที่จะเจอกับเชื้อโรคแล้วถ้าเราปล่อยปละละเลยให้มันเข้าสู่ร่างกายเนี่ยปัญหาต่างๆตามมาอีกเยอะ
อืม ใช่ อือฮะ ใช่ มันก็จะทำให้เราป่วยนะคะ
ค่ะ
เป็นหวัดหรือเป็นติดเชื้อไวรัสแบคทีเรียอะไรต่างๆที่ เข้าไปในร่างกายทำให้เกิดอาการป่วยนะคะหลายๆโรคนะคะ
อืม
แต่ถ้าเราใช้ silver nano เนี่ยค่ะเราจะทำให้ไม่เกิดอาการป่วย
ค่ะ
เพราะจะทำให้ลมหายใจของเราที่สูดเข้าไปเนี่ยนะคะสะอาด
นี่นะคะอากาศก็ดีสะอาดบริเวณรอบข้างต่างๆที่เราจับต้องนะคะก็สะอาดรวมถึงคนที่เรารักบางทีเด็กๆเอ่ยผู้สูงอายุเอ่ยนะคะเราก็คงจะไม่อยากให้เขาเนี่ยอยู่ใกล้กับเชื้อโรคนะคะทีนี้ใครบ้างล่ะที่จะสามารถที่จะใช้หรือว่าจะควรจะไปใช้กับอะไรและวิธีการในการใช้สเปรย์ฆ่าเชื้อนะคะของเบอร์ตันเนี่ยเขาทำยังไงกันบ้างนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาอธิบายให้ฟังให้เห็นภาพเลยรวมถึงเดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันด้วยที่นี่นะคะตอนนี้พักสักครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา JNC สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ JNC ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
ค่ะกลับมาพูดคุยกันต่อนะคะกับสเปรย์ฆ่าเชื้อนะคะจากเบอร์ตันค่ะที่ทำมาจากแร่เงินเราได้ฟังถึงคุณสมบัติวิธีการทำงานแล้วก็เห็นภาพแล้วนะคะคราวนี้อยากให้พี่พัฒน์เล่าให้ฟังต่อนิดนึงว่าการใช้งานจริงๆเขาเอาไปใช้กับอะไรได้บ้างคุณผู้ชมจะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะค่ะ
ค่ะ silver nano นะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันใช้ได้กับทุกอย่างเลยเพราะว่ามันสามารถฆ่าเชื้อได้ 100% แล้วก็ไม่เป็นอันตรายนะคะไม่ว่าจะเป็นในคนในสัตว์ในอุปกรณ์ต่างๆเพราะว่าแร่เงินทั่วๆไปเนี่ยปกตินะคะถ้าเกิดเราฉีดกับอุปกรณ์ขาวๆแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
มันจะทำให้เหลืองเพราะว่าเงินเนี่ยเวลาโดนอากาศแล้วมันจะเหลือง นะคะเวลาเราใส่นะคะเวลาเราใส่ใน
บางคนเหมือนแพ้เหงื่อค่ะ
ใช่แพ้เหงื่อก็จะดำนะคะ เพราะฉะนั้นโดนอากาศปุ๊บมันก็จะเหลืองแต่ของเราค่ะ มีเทคนิคทำให้มันไม่เหลืองเพราะฉะนั้นฉีดพ่นกับอะไรก็ตามนะคะมันจะไม่มีปฏิกิริยาในเรื่องของทำให้สีของสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลง
คือจะไม่ไปทั้งทำลายพื้นผิวไม่ไปกัดไม่ไปทำให้สีเปลี่ยนสีเพี้ยนใช้ได้หมดเลยกับทุกอย่าง
ค่ะ อ่า ค่ะใช่
นะคะบางคนแบบแหมพื้นแพงโต๊ะแพงหรือของบางอย่างก็ไม่กล้าไปฉีดอันนี้คือทำได้หมดปกป้องพื้นผิวด้วย
อ่า ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
และทีนี้ก็ในเรื่องของอย่างยกตัวอย่างนะคะในเรื่องของผ้านะคะ ในงานวิจัยเนี่ยนะคะนี่ยกตัวอย่างของที่มหาลัยนะคะที่มหาลัยเนี่ยก็คือ เราเอาขีดขีดนะคะคือเชื้อโรค
เชื้อโรค
แล้วก็ผ้านี้คือไม่ใช่ผ้าที่มีส่วนประกอบของ silver nano เป็นผ้าธรรมดา
ผ้าธรรมดาค่ะ
ค่ะส่วนอันนี้นะคะเป็นผ้าที่ใช้ silver nano นะคะแล้วเราก็เชื้อโรคขีดนะคะแล้วก็เชื้อโรคก็เริ่มตาย
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็เริ่มตาย ไปนะคะ
ก็เห็นว่าอ๋อไม่บนผ้าเนี่ยไม่มีเลยอ่ะเหมือนเชื้อโรคเริ่มตายเริ่มตายบนผ้าก็ดูเป็นสี่เหลี่ยมปกติอ๋อ
และ ใช่ ค่ะมันก็จะใช่ทีเนี้ยในการซักผ้าเนี่ยค่ะในการฉีด1ครั้งเนี่ย ผ้าเนี่ยสามารถที่จะทนการซักนะคะได้ถึง20ครั้ง
อืม คือสามารถฉีดแล้วก็
กลายเป็นผ้า silver nano
กลายเป็นผ้า silver nano ซึ่งพอซักแล้วก็ปราศจากเชื้อโรคไม่เกาะติดเนี่ยได้ถึง20ครั้งไม่ต้องไปฉีดซ้ำแล้วอ๋อ
ใช่ ใช่หลังจากการซัก ค่ะ
หุยถือว่าอยู่นานมากเลย
เพราะฉะนั้นในการฉีดเสื้อผ้าก็คือสามารถที่จะทนการซักนะคะ
ค่ะ
เพราะ silver nano เนี่ยพอเราใส่ประจุไฟฟ้าลงไปนะคะแล้วมีอานุภาพในการยึดเกาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะยึดเกาะพวกใยผ้านะคะหรืออุปกรณ์ต่างๆนะคืออยู่ได้นาน
อืม ค่ะ
ทีนี้ขึ้นอยู่กับการชะล้างเสียดสีหรือการ
อืม
แปรงนะคะเพราะฉะนั้นก็ ถ้าหลายๆครั้งมันก็จะหลุดเร็ว
ค่ะ
มันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งาน
อืม
ของอุปกรณ์ที่เราฉีดลงไป
ค่ะแต่อันนี้ถือว่าแบบเหมือนแบบเคลือบไว้เลยอะอย่างที่เห็นนี่คือหลังจากการซักหนึ่งครั้งห้าครั้งไล่ไปเรื่อยๆว่ายังสะอาดอยู่แล้วไม่มีเชื้อโรคเข้ามา
นะคะ ใช่มันเคลือบไว้ ก็จะ ใช่ ใช่ ใช่ไม่มีใช่ไม่มีเชื้อโรคเกาะ
ค่ะ
นะคะ
แบบนี้ก็แสดงว่าสมมุติว่าหนูมีเสื้อผ้าอยู่
อือฮึ
เสื้อหรือว่าของเด็กหรือว่าจะเอาไปซักหรือเสื้อตัวนี้แหมไม่อยากให้มีเชื้อโรคหรือผ้าม่านแล้วก็ฉีดใส่เข้าไปได้เลย
ค่ะ ใช่
ฉีดปกติครั้งหนึ่งก็ใช้ได้นาน
ใช่ เมื่อช่วงที่น้ำท่วมนะคะทีนี้บ้านเนี่ยเวลาเขาปิดบ้านไว้แล้วเขาก็อพยพไปเนี่ยนะคะบ้านเนี่ยเกิดเชื้อรา
ค่ะ อืม
ตัว silver nano สามารถเอาไปฉีดพ่นนะคะภายในบ้านเนี่ยค่ะข้างฝาเพดานพื้นนะคะ